ของมันเยอะนะ
กูเป็นทนายระดับประเทศเฮียนัท นี่ อย่า
ไม่ต้องหรอกอีกนิด
เอฟ ซี กูเยอะนะมึงมึงอาจจะโดน เอฟ ซี กูด่าได้
โอ้ย
กูบอกให้กูทนายระดับประเทศนะมึงมึงใช้แรงงานไปนัท
อะไรวะ
นี่แม่
แม่มีอันนี้มาฝากอีก
ทนายมาฝากไอ้ มึงอย่าเอาซีนดิกูต้องซีนก่อนมึงดิเอาแม่มารับก่อนดิหนักอ่ะแม่ส่งมอบนะเอาให้น้องใช้นะ
นี่นี่มาทางนี้หน่อย
นี่มานี่นี่นี่วางเออ โอเค นี่เอาไข่แม่ เออ มีนมด้วย เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทางรายการคู่ซ่าปลาไพเตรียมมาให้นะ อันนี้ทั้งหมดเป็นเป็นเงินผมหมดเลยส่วนคู่ซ่ามีอดอดเออสนับสนุนมาไข่ใบหนึ่งกับขอเฮียนัทอันนี้ของผมหมดเลย
ไปเป็นยังไม่หมดเลยเอ๊ะ ไว
ทำไมกลายเป็นกูวะ อืม เอ้ยไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้เลย
ผมแย่
อ่ะปลากระป๋อง เออ ข้าว
ได้ไหม
อืม